ร่มอยู่ร่มสีแดงอยู่ข้างใน
มาดูเก็บลูกเกลือฝนก็ตก
<laughs> ชาวสวนมันก็ต้องสู้กับฝนอย่างนี้เลยจ้า
ตอนนึงเอกลางครูนู้นไหวทุกคนสู่น้ำท่วมไม่มีตาย
อะไรตรงไหน
กลางครู
ฝนก็ตกอยู่นี่ ตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยวันนี้เช้า
หน้าฝนแล้วจ้า
นี่
อย่าไม่เก็บที่แถวนั้นนะเก็บเป็นแถว
ฝนตกลงมาแรงเรื่อยนี่
มาอยู่ตรงนี้มาเอาร่มให้ใช่ไหม
ลมไหนมีไหม
แม่ไม่มี <laughs> แม่ไม่ต้องเก็บนี่เก็บเอง
มันจะกล้าไปเก็บกลางกลาง กลางจะเก้าเรีย
เก็บก่อนแล้วค่อยเลือก ไปเข้าไปในรถ เข้าไปก่อน เข้าป่า
เดี๋ยวนิดแล้ว
นี่จะเอาร่มไง
อ๋อ ตกแรงมาด้วย เอ้ย เนี่ยว่าจะเก็บลูกเกลือ
เนี่ยไม้ปักเก็บไว้ดูตีปลูตีล่างในปักเลยแล้ว
ตกแรงลง มืดจังเลย ตรงกว่ามืดครึ้มหมด ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยวันนี้ ก็ได้อากาศเราฝนตกหนักอยู่ ภาคใต้ ช่วงนี้ทางกวางภาคเหนืออีสานน้ำท่วมก็เห็นใจเหมือนกันบ้านเพื่อนๆตรงนี้
นี่ หมอนี่ก็คือเรื่อง
ที่ภาคใต้ก็จะถึงเวลาแล้ว
ขาวนี่
ฝน ตก ว่าจะเก็บลูกเกลือ ฝนตกแรงลงมา
เดินไหวไม่ต้องถือแล้ว เดินไหวทุกหรือน้ำทั่วไม่มีตาย
เป็นต้นไหนก็บอกนี่ ลูกเขือนะถ้าเว้นต้นไหนไว้ก็บอก
นู่นเว้นเล็กกลางครูปลานู่นี่ปลานี่เก็บไปนะ
เนี่ยลูกเล็กเนี่ยเห็นไหมเหลืองแล้วนี่
เรื่องนั้นเนี่ย
นี่ นั่นนะ
อย่าพิจารณาไว้ให้ทุก หนึ่งรถตั้งไว้เพื่อมั่นกันหรือเต้าอัน
เจอเม็ดอันนี้
นัวเวนแต่เจอกลางครูหรือเกี่ยวอัน
โอ้มืดแดงเขาด้วยเดี๋ยว กลับบ้านก่อนดีกว่า
ปลาก็เปียกสิ
เปียกกันเลย ออกไป ถ้าออกไปก็เปียกหมด
เปียกก็ไป มีว่าแม่ปลูกทีกันเกินมาเดิน เดี๋ยวตัวมันหัก
โรมจิต หลวงปู่อ้างเพื่อ ผมย่อยว่านี้ก่อนนี้ตึง
วันวันก้นเจ้าหวัง
เวลาปลูเละๆวะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนฝนตกแรงด้วย
วิ่งไปหรอ
เดี๋ยวไปก่อนนะ